สาวหล่ามางานเกษตรที่จังหวัดสุรินทร์มาดูช้าง มาดูงานสินค้าเกษตร แล้วก็มาดูอะไร
มาดูช้าง
มาดู ใช่วันนี้จะมีงานโชว์วัว
วัว
เดี๋ยว
กับข้าวมาแล้วอะไรอย่าง
ของเรา
มา
ใช่ก็กำลัง
อันนี้โจ๊ก
ค่ะ
เจ้าหูของใครเจ้าหู
ของหนูไงหนูโจ๊กไง
ถาดเก็บได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ขออนุญาตนะคะ
ค่ะจะเอาอะไรอีกไหมโอเคระวังโทษไม่ได้เอาโจ๊กของหนู
เจ้าหนูฟังนั้น
ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเหรอ ถ้วยโบราณ
เดี๋ยวไข่กระทะ
นี่ถ้วย
นี่มีคนมารับชมแล้ว
ขอบคุณครับมาดูแก้วน้ำสิ
อ่ะ มาดูกัน
นี่แก้วน้ำของเรา
กดกลับกล้องยังไงคะนี่อ่ะ
แก้วน้ำของเราชื่นใจ
ชื่นใจไหม อืมแล้วก็มีตอนเช้าเรากินอะไรมีข้าวต้ม
ข้าวต้มอันนี้โจ๊ก
อ๋อมีโจ๊กโจ๊กส่วนนี้จะเป็นข้าวต้มอืมมีปิ่นโตด้วย
ของเราข้าวต้ม ปิ่นโต
อ่ะมาลูกพี่
กินหอม
ฮะไข่กระทะของแม่ของแม่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สวนป่า
สวนสัตว์
จ้ะสวนป่ารีสอร์ท
รีสอร์ทสวนป่านะคะมีช้างด้วย
จ้ะ ก็อยู่เนี่ยมีช้างด้วยเล็กๆเป็นคาเฟ่ค่ะแจ๊บไข่กระทะมีใครจะกินกับแม่ไหมกินได้นะไข่กระทะอืมจ้ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานเนาะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเช็คเอาท์แล้วก็เข้าไปในงาน
ไข่กระทะมาแล้ว <laughs>
<laughs> ฝากกดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็มี
กินข้าว
เดี๋ยวจะไป stream เนาะในเพจสาวหล่าพาม่วนสาวหล่าพาม่วนพอดี
อ้วก
อ่าจะไป stream ให้เอากินเลยค่ะสาวหล่าทักทายก่อนค่ะ
แค่
อืมไงอร่อยไหมคะไง
ยังไม่ได้กิน
ชิมเปล่า ร้อนใช่ไหม
ร้อน
ไปใหม่นะคะ
ตอนไปหาช้าง
อ่าจ้า ขอแวบก่อน
กินข้าวเสร็จไปหาช้าง